แซบใช่เล่น แพรพลอย นักมวยสาวคนดังสวมชุดบิกินี่ทำหนุ่มร้องโอ้โห ต้องบอกว่ากลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นสำหรับแพรพลอยอดีตนักมวยหญิงที่กลายเป็นข่าวดังหลังจากที่เธอถูกชายที่ไม่รู้จักราดน้ำใส่หัวเมื่อปฏิเสธที่จะชนแก้วจนเกิดการทะเลาะวิวาทกันขึ้น จากนั้นคลิปดังกล่าวก็กลายเป็นไวรัลและเป็นประเด็นสังคมเกี่ยวกับการออกมาป้องกันตัวเองของผู้หญิงผ่านกีฬามวยไทยงานนี้ทำเอาสาวๆหลายคนแห่ไปเรียนมวยไทยเพื่อที่จะได้ปกป้องตัวเองได้ยามคับขัน ล่าสุดอดีตกำปั้นสาววัย ยี่สิบสี่ ปีได้สลัดคราบนักมวยหันมาสวมบิกินี่สุดเซ็กซี่ลงเล่นน้ำดับร้อนในทริปพักผ่อนก่อนอวดภาพลงในโซเชียลงานนี้ทำเอาแฟนคลับและหนุ่มๆกดหัวใจกันรัวๆเลยทีเดียว สำหรับแพรพลอยหรือชื่อจริงแพรพลอยแซ่เอียเริ่มฝึกมวยตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีคว้าเหรียญรางวัลมาแล้วมากมายรวมถึงเคยเข้าร่วมการแข่งขันมวยไทยชิงชนะเลิศมหาวิทยาลัยโลกรุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบสามจุดห้า กกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งในครั้งนั้นเธอได้รับรางวัลนักมวยหญิงยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์ด้วย นอกจากนี้เธอยังเคยขึ้นสังเวียนในฐานะนักมวยไทยมาแล้วมีชื่อในวงการว่า แพรพลอย ม.กรุงเทพธน หรือแพรพลอยสิทธิ์ชาญสิงห์ ฉายา ขวาท่อนซุงด้วยความที่เตะขวาได้หนักหน่วง เธอคือเจ้าของสถิติการชก ห้าสิบ ไฟต์ชนะ สี่สิบ ไฟต์แพ้ สิบ ไฟต์